มันคือ Rainbocorns Talking Jelly Shake Surprise
อ้าวมันไม่ใช่จริงเหรอ
โอ
มันเป็น้เชลลี่เหรอ
แปด layer of sweet surprise โอ้
น่าแกะจัง
I come alive and talk back เฮ้ยมันพูดได้ด้วยนะคะ
Pony Pam มาแล้วค่ะ
พี่แพมจะแกะเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยตื่นเต้นสุดๆ ใช่ไหมคะ
ใช่ตื่นเต้นสุดๆ
น้องแพมขา เราจะรีวิวเราต้องให้เพื่อนๆดูรอบๆก่อนไม่ใช่เหรอคะ
นี่แหละค่ะ ตรงนี้เป็นแบบนี้ นี่ค่ะข้างหลังมันจะเป็นหมู
มันคือ Rainbocorns
Rainbocorn คืออะไรอ่ะ
นี่ไงคะ คุณแม่อ่านให้ฟังค่ะ มันคือ Rainbocorns Talking Jelly Shake Surprise
อ้าวมันไม่ใช่ไอติมเหรอ
โอ
มันเป็น้เชลลี่เหรอ
แปด layer of sweet surprise โอ้
น่าแกะจัง
I come alive and talk back เฮ้ยมันพูดได้ด้วยนะคะ
อู้แต่มามีอนาคตน้องไผ่จะเล่นได้แล้วดูสามขวบขึ้นไป
อ่า
มีที่หมุนด้วยวิน้องไผ่ผมมีที่หมุน
อ่ะ แกะค่ะแกะ
วิมามีหมุนได้
เอ้ยเขามันหมุนได้ โอ้ยแค่แพ็กเกจก็ชนะเลิศน่ารักมาก
แกะยังไงหนอ
ค่ะ
แกะยังไงหนอว้าวดูหนูได้สิ
ได้อะไรคะ
ว่าอะไรเนี่ย
อุ้ยช้างสีชมพู โอ้ย
อุ้ยหนูได้อะไรเนี่ย
เขาบอกว่ามีแปด แปดเซอร์ไพรส์ แปดเซอร์ไพรส์นะคะลูก หนูนับสิเอา
ไม่ใช่จังวิอุ้ยมามีตรงนี้มันเป็น
เป็นอะไรคะ
เป็นกิฟต์
เป็นกิฟต์ กิฟต์ยักษ์
กิฟต์ยักษ์แกะออกมาเร็ว
อ๋อ กิฟต์รูปหัวใจนี่เลย ค่ะ
อ่าต้องแกะอันนี้ออกมาเสียดายไม่อยากแกะ แต่มันต้องแกะถ้าจะเอากิฟต์
<laughs> จริงเหรอคะ เอาก็แกะค่ะ
คน เดี๋ยวมาแกะกันเลยดีไหมคะ
ค่ะ
น้องทำจะแกะอะไรนะ
แกะเลย
หนึ่งสองสามเฮ้ยเออเฮ้ยสลามจริงด้วยอันนี้อะไรเนี่ย
ได้สลามเหรอคะ
วิสลามน้ำหนูได้สลามน้ำมันเป็นรูปแบบของสลามสลามหนึ่ง
สลามน้ำ โอ้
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 สลามนี้จัง นี่สีเหลือง
เออ
มามาดูหมุนด้วยผมยืดด้วยเอออย่าเล่นเยอะสลามวางไว้ไหนก่อนดีนะ
วางไว้ตรงนี้แหละค่ะ
วางได้ใช่ไหมอุ้ยเหนียวจัง
อ่า
ติดมือด้วยทำไมนี่ด้วย
ไหนดูซิ ว่า
ทำไมในนี้มีอะไรนะ
ว่าแปดเซอร์ไพรส์เราจะได้อะไรบ้าง
มาแกะกันเลยมาแกะสลามมันจะได้อะไรนะเดี๋ยวขอรีดสลามออกมาก่อน
อ่า
รีดออกมาให้หมดมามันนี่อะไร
เขาเรียกตารามครับ
สลามเหนียวเหนียวมาของพายไง
จิ้มจิ้มเล่นได้ครับ
นะ
ค่ะ
หนึ่งสองสามชึบชึบ มามายืด วิอะไรอ่ะ วู้
ได้อะไรมาคะ
ได้ทั้งยางงัดของอุ้ยตัวนี้น่ารักจัง
อ๋อ เป็นเครื่องประดับเหรอ
แล้วก็มีลูกปัดให้ร้อยด้วย
เออ น่ารักมากเลย
อู้ลูกปัดให้ร้อยเพียบเลย
อืม
ยืด
ไหนมามิขอดูตัวนี้หน่อยสิคะ โอ
โอ้น้องชายอย่ายืดไปไกลนะ
้ อุ๊ย เหมือนตัวที่เราได้เลย
โอ้มามีมันยืดได้เยอะมากดูสิ
โอ้ ฉลามจ้า นี่นะคะ Rainbocorns ของเรานะคะ น้องแพมก็ได้ตัวเจ้าช้างสีชมพู มาดูซิว่าเจ้าช้างสีชมพูชื่ออะไรนะ นี่ค่ะ เจ้าช้างสีชมพูที่น้องแพมได้นะคะ Elephant Con แล้วก็ของเซอร์ไพรส์ด้านในนะคะ ก็ตุ๊กตาเนาะ เราได้ช้างสีชมพู ได้กิฟที่เอามาตกแต่งตุ๊กตา อ่า
เลี้ยงอะไร
ได้ลูกปัด
มันเลี้ยงอะไร
ที่จะเอามาร้อยทำเครื่องประดับนะคะ สร้อยข้อมือเนาะ แล้วก็ได้สลาม น้องแพมได้สลามน้ำสีทองนะ
สลามน้ำสี งั้นเราก็นะคะ
อ่า
เดี๋ยวหนูจะแกะนะ
ค่ะ
แกะก็เอากิ๊บ
จ้ะ
หนึ่งสองสาม
มันเป็น มันเป็นกิฟที่ใหญ่มาก
ก็มีลูกปัดในกิ๊บด้วย
มีวิ้งวิ้งในกิฟด้วย อ่า เดี๋ยวก่อนนะคะ นี่โชว์ โชว์ก่อน ไหนมัน ตั้งชื่อดีกว่า
มามาได้ มามาดู
ค่ะ เดี๋ยวน้องพายเอา น้องพายเอาสลามมาโชว์ทุกคน
หนูตั้งชื่อว่า
ตั้งชื่อดีกว่า
มัดเมโล
ชื่อมัชเมลโล่ โอเคค่ะ แล้วกิฟอันนั้นให้น้องแพมหรือให้มัชเมลโล่คะ
เดี๋ยวเราอุ๊ยมันมีตรงนี้ มีปุ่ม
ใช่ มันอัดเสียงได้ เดี๋ยวเราทำกัน น้องแพมลองดมสิมัชเมลโล่หอมหอม
จริงด้วย
อืม มัชเมลโล่หอมมากเลย
แต่นะกิ๊บจะหลุดนะ
อืมอ่า ติดกิฟให้มัชเมลโล่ซิ
หนูว่าติด
ตกแต่งให้มัชเมลโล่ซิ
หัวปุ่มที่ใส่กิ๊บได้นะอุ้ยจริงด้วยตรงนี้มันมีรอย
อ่า ค่ะ
มีรอยที่ใส่กิ๊บ
ใช่
ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บใส่กิ๊บ นี่มันไม่ติดกิ๊บ
โอ
เป็นขอ้ง
พอวีวิงวิงแล้วน่ารักเลย มัมมี่ว่าสงสัยทอยอาร์อาร์เขารู้ว่าเราอยู่สุรินทร์เราเลยแกะเซอร์ไพรส์ได้ช้างสีชมพูเฉยเลยนะ
จริงด้วย
อืม
อันนี้เป็นช้างนะคะเป็นยูนิคอร์นด้วย
โอ้โห มีปีกด้วย เดี๋ยวเรามาอัดเสียงกันนะ
ค่ะ เฮ้ยมันมีช้างตาสีเทา
ไหน ตาสีเทาไหนไหนไหน
นี่ไง
อ๋อ เป็น glitter วิงวิงวิงโอ้ยน่ารักมากเลย นี่ค่ะ Elephant Corn ของเราชื่อเอลลี่เบลลี่นะ แต่น้องแพมจะตั้งชื่อให้มันว่ามัชเมลโล
แต่ทุกค่นดูหูมันมีแบบวิ่งวิ่งด้วย
วิ่ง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 ทุกอนูเลยค่ะวิ่งทั้งตัวเล
วิ่งตัวเลย
ย
เขาก็วิ่งวิ่งปีกก็วิ่งวิ่ง
หืม
เดี๋ยวเรามาหาวิธีอัดเสียงกันค่ะ
ค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวน้องแพมจะอัดเสียงแล้วนะอัดเสียงว่าอะไรดีนะ
จ้า อืมอะไรดีนะ
ช่วยคิดหน่อยสิคะ
I love you ไหม
บาย
หรืออะไรดี Happy Birthday Pam Happy Birthday Pam Pass หรืออะไรดีคะ
I love you แล้วกัน
ได้ค่ะ หรือจะหวอไอ้หนี
อุ้ยมือนี้มันพูดเอง
เฮ้ยมันฮัลโหลเรา
เมื่อกี้ฮัลโหล
ตึ๊ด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  เอ้ยมันขำด้วยอ่ะ
แต่น้องแพมต้องบีบนะ
ฮะ
เดี๋ยวเราถ้าเราลองกดปุ่มนี้ล่ะ
อะ อู้
อุ้ย
มันตอด <laughs> มันตอด
นี่ ฉัน
<laughs> ต่อไปนี้จะเป็นศึกระหว่างน้องบองและมัชเมลโล่ อ๋อเราต้องกดเราต้องกดมัชเมลโล่ <laughs> อ๋อ โอ้พูดเก่งทั้งคู่เลยนะ <laughs> ฉันพูดเก่งกว่า ฉันพูดเก่งกว่าเธอ <laughs> อย่ามาพูดตามฉันนะ
ไลค์กดแชร์ กด subscribe ให้น้องแพมด้วยนะคะ